สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสอวนคณิตศาสตร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสอบคัดเลือกเข้าค่ายที่ หนึ่ง ข้อที่ ห้า นะครับ โจทย์กำหนดให้บ่อเลี้ยงปลา รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบ่อหนึ่ง กว้าง x ยาว y และก็ลึก z หน่วย โดยที่ให้ข้อมูลมาว่า x ต่อ y บวก z เนี่ยเท่ากับ หนึ่งต่อห้า z ต่อ x บวก y เท่ากับ สองต่อสาม โดยที่ความยาวของบ่อเนี่ยยาวกว่าความลึกอยู่ หก หน่วย โจทย์ให้หาพื้นที่ก้นบ่อเลี้ยงปลาว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยมันเป็น x y z เนาะเป็นสาม สามตัวแปรนะครับ แล้วก็นี่เป็นสมการที่ หนึ่ง สมการที่ สอง แล้วก็สมการที่ สาม ความจริงแล้วมันคือโจทย์เอ่อสมการนั่นเองนะครับ เป็นระบบสมการ สาม สมการ สาม ตัวแปรนะครับอ่ะผมจะลงมาเขียนก่อนนะครับในในรูปสมการเนาะ จะได้ว่าตัวเนี้ยผมเขียนกลับนิดนึงนะครับ x ต่อ y บวก z เนี่ยจะกลายเป็น y บวก z ต่อ x แทนนะครับ เขียนเป็นเศษส่วนนะ จะกลายเป็น y บวก z ส่วน x เนี่ยจะเท่ากับ ห้า ต่อ หนึ่ง ก็คือ ห้า ต่อ หนึ่ง นั่นแหละนะครับ แล้วก็ตัว z ต่อ x บวก y ผมเขียนสลับกันเช่นกันนะครับ จะกลายเป็น x บวก y หารด้วย z นะครับ จะเท่ากับ สาม ต่อ สอง นะครับ โอเค ต่อมาตัวนี้ก็ตั้งสมการได้เช่นกันนะครับ โจทย์บอกว่าความยาวของบ่อเนี่ยยาวกว่าความลึกอยู่ หก หน่วย ซึ่งความยาวของบ่อก็คือเป็น y นะครับ ส่วนความลึกก็คือเป็น z โจทย์บอกแบบนี้แสดงว่า y ต้องมากกว่า z เนาะ จะได้ว่า y ลบ z เนี่ยมีค่าเป็น หก นะครับ อ่ะ เก็บไว้นะครับ โอเคครับ อ่ะ คราวนี้ อันนี้เป็นเอ่อสมการที่ หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสมการที่สอง อันนี้เป็นสมการที่สาม อ่ะ ใครที่คิดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอออาจจะค่อยๆจัดรูปก็ได้นะครับ หรือว่าพยายามกำจัดตัวแปรแบบไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้ผมเสนอวิธีหนึ่งนะครับ โดยการที่ผมจะบวกหนึ่งแบบนี้นะครับ สมการสองตัวบนเนี่ยผมจะบวกหนึ่งทั้งสองข้าง แบบนี้ชึบ นี่เป็นเหตุผลที่ผมสลับตัวแปรให้เห็นภาพทั้งคู่นะครับ อันนี้ผมบวกหนึ่งทั้งสองข้างของสมการเนาะ ตรงนี้จัดรูปใหม่ก็จะกลายเป็นข้างบนเนี่ยเหลือเป็น x บวก y บวก z หารด้วย x ครับ ส่วนด้านขวาก็จะกลายเป็น หก ตัวล่างครับ ก็จะกลายเป็น x บวก y บวก z อันนี้ก็จะกลายเป็นหารด้วย z ครับ มีค่าเท่ากับ สามส่วนสองบวกหนึ่งก็จะกลายเป็นเอ่อห้าส่วนสองนะครับ อันนี้ผมตั้งตั้งชื่อมาเป็น อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งเนาะ อันนี้สมการที่สองไฮไลท์นะครับว่าเป็นแบบนี้ คราวนี้ผมจะค่อยๆกำจัดตัวแปรครับ จะเห็นว่ามันมี x บวก y บวก z เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมติเรามาหารกันเนี่ย ตัวแปรตรงนี้ก็จะหายไปด้วย ดังนั้นตัวแปร y ก็จะหายไปด้วย ก็จะเหลือแค่ x กับ z นะครับ ผมจึงนำสมการที่หนึ่งมาหารด้วยสมการที่สองนะครับ จะกลายเป็นว่า x บวก y บวก z หารด้วย x นะครับ ผมอาจจะนำตรงนี้มาอยู่ในรูปหารตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็หารด้วย z อีกทีหนึ่ง หรืออาจจะเอ่อเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นั่นเอง ก็จะเป็นคูณ z หารด้วย x บวก y บวก z นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะกลายเป็นหก หารด้วยห้าส่วนสองแบบนี้ก็ได้เหมือนที่พูดเมื่อกี้ หรือว่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็ได้ครับ ก็จะกลายเป็นหกคูณสองส่วนห้านั่นเอง คราวนี้ x บวก y บวก z ก็จะตัดกันไปครับ ชึบ จะเหลือว่า z ต่อ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ เอ่อสิบสองต่อห้านั่นเองนะครับ หรือ z ก็คือเป็น เท่ากับ สิบสองส่วนห้า x นั่นเอง โอเคครับ อันนี้เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะนำอันนี้ครับ ไปแทนในสมการที่หนึ่งกับสอง นะครับ เราจะค่อยๆจัดรูปต่อเนาะ อ่ะ ก็คือ เอาใหม่แทนในสมการหนึ่งตัวเดียวพอ เพราะว่าเออสมการที่สองเราเราหนึ่งกับสองมันสัมพันธ์กันไปแล้วได้ข้อมูลนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะซ้ำกัน ดังนั้นเราใส่ในสมการที่หนึ่งอย่างเดียวก่อนแล้วกันครับ แล้วก็เดี๋ยวนำสมการนี้มาช่วยอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ อ่ะ นำอันนี้ไปใส่ในสมการที่หนึ่ง จะกลายเป็นว่า y แล้วบวก z z ก็คือเป็น สิบสองส่วนห้า x เนาะ ก็จะกลายเป็น สองจุดสี่ x นะครับ หารด้วย x มีค่าเท่ากับห้านะครับ อ่ะ ย้ายข้าง x ขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะกลายเป็น y เท่ากับ y บวก สองจุดสี่ x เท่ากับ ห้า x เพราะฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้า x ลบ สองจุดสี่ x ก็จะกลายเป็น สองจุดหก x นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมนำตัวนี้ครับ กับตัวนี้เข้าไปแทนค่าในสมการนี้นะครับ ไฮไลท์เก็บไว้ ตัวที่เอามาใช้เนาะ จะกลายเป็นว่า y ลบ z เท่ากับหกเนาะ y เท่ากับ สองจุดหก x นะครับ ผมจะแทนค่าให้อยู่ในรูปตัวแปร x ทั้งหมดเนาะ y คือ สองจุดหก x นี่คือจากสามเนาะ y คือ สองจุดหก x ส่วน z ก็คือเป็น สิบสองส่วนห้า x ก็คือเป็น สองจุดสี่ x นั่นเอง มีค่าเท่ากับหก จะกลายเป็นว่า สองจุดหก x ลบ สองจุดสี่ x ก็จะเหลือเป็น ศูนย์จุดสอง x ครับ เท่ากับหก ดังนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับหกหาร ศูนย์จุดสอง หรือก็คือเป็น สามสิบ นั่นเองนะครับ ผมมองเป็นคูณห้าทั้งสองข้างของสมการก็ได้เนาะ หรือมองว่า ศูนย์จุดสอง เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในห้าก็ได้ครับ ก็ย้ายห้าขึ้นไปคูณเป็น สามสิบ นะครับ ตอนนี้เราได้ x มาเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมจะหาค่า y นะครับ จากที่ y เท่ากับ สองจุดหก x ก็จะมีค่าเท่ากับ สองจุดหก คูณกับ สามสิบ ครับ ก็เท่ากับ เจ็ดสิบแปด หน่วย ทีนี้โจทย์ต้องการหาค่าของพื้นที่ก้นบ่อเลี้ยงปลานะครับ ซึ่งพื้นที่ก้นบ่อก็คือเป็นกว้างคูณยาวนั่นแหละนะครับ ส่วนความสูงเราไม่ได้เกี่ยวข้อง ถ้าว่ารูปคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ ชื่อ อันนี้มันเป็นความสูงก็คือ z นะครับ ส่วนนี้เป็นความยาวเป็น y ความกว้างเป็น x เนาะ เราต้องการหาพื้นที่ตรงนี้เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอา x คูณ y ก็เพียงพอแล้วนะครับ ดังนั้นพื้นที่ พื้นที่ผมย่อเป็นพอทนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ x คูณ y ก็เป็น สามสิบคูณยี่สิบหก x ของคูณเจ็ดสิบแปดครับขออภัย จะมีค่าเท่ากับ สอง สาม สี่ ศูนย์ ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ